สวัสดีค่ะเจ๊จังพากินนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ร้านขายต้นไม้เป็นร้านขายส่งที่ตลาดพระเงินนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ นี่ค่ะเราเพิ่งเข้ามานะคะ โหร้านต้นไม้เยอะมาก แล้วก็สวยๆสวยๆงามๆมากค่ะ ตอนนี้คือกำลังสนใจต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ ต้นไม้ฟอกอากาศที่เอาไว้เก็บไว้ที่บ้านของเราอะนะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นแล้วแบบโหยสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ได้ผ่านก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูตลาดพระเงินนะคะ ที่ขายต้นไม้ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะเรามาดูนะคะเนี่ยต้นไม้สวยมากเลย นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้แต่ละชนิดกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาขายต้นไม้แบบขายส่งเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ โซนต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ โอ้โห ต้นไม้ฟอกอากาศเยอะมากค่ะ สวยมาก สวยมาก
นี่สวย
โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ
แม่มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
พวกนี้พอโตไปใบมันจะ เป็นอย่างนี้นะ
นี่ไงต้นอะไรไม่รู้ ต้นสนาดู อันนั้นต้นสนาดู
เดี๋ยวเราไปดูต้นมอนสเตอร่ากัน มีหลายคนนะคะ เนี่ยค่ะมาดูต้นไม้ฟอกอากาศกับเด็กๆ วันนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ต้นไม้เยอะมาก โซนนี้ก็จะเป็นฟอกอากาศนะคะ
เราไม่หอม้
โอ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่พื้นที่หนูเต็มแล้ว
จะขอเก็บภาพบรรยากาศของโซนต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะตกแต่งบ้านนะคะเอาเข้าไปไว้ในบ้านโซนพวกฟอกอากาศหมดเลย สวยงามมาก อันนี้จะเป็นมอนสเตล่านะคะต้นละ
ใช่ลูก
5,500 นะคะ
6,500 นะลูก
นี่ 6,500 เหรอคะ
อันนี้ 6,500
โอ้
ป้าจะซื้อให้ดู 6,500
6,500 ถ้ามอนสเตล่าที่มันเป็นรอยจุดขาวๆแบบนี้นะคะ
เขาเรียกไอคอน
ไอคอนเขาเรียกไอคอนต้นละ 6,500 โอ้ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นรอยจุดด่างๆขาวๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นร้านไม้งามนะคะ นี่ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย โอ้โห ยิ่งเห็นภาพจริงยิ่งแบบ มาเห็นเองจริงๆแล้วแบบสวยงาม สวยงามมากๆเลย แล้วเราก็มาดูต้นไม้ฟอกอากาศอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นยางอินเดีย
อันนี้ยังเดียเอานอกอันนู้นใส่เอาอันนอก
อันนี้นอกเหรอคะ
สัญลักษณ์เสื้อแม่ได้
อ๋อ ยางอินเดียนอก อันนี้ฟิโลใบมะละกอ
ใช่ไหม
โซนนี้ก็จะเป็นมอนสเตล่านะคะ มอนสเตล่า แบบเขียวธรรมดา
ไม่ดี
โอ้ร้านนี้ต้นไม้ฟอกอากาศก็เยอะนะคะ สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ามาเนี่ยมันแบบโอ้ย ตะการตาจริงๆ จริงๆเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักต้นไม้ ฟอกอากาศแต่ละอย่างเนาะ มาดูนี่ก็เอาเสน่ห์จันแดง อันนี้เป็นต้นไม้เสน่ห์จันแดง ก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้นอะไร คล้านกยูงเขียว คล้ามะแววมยุรา คล้านกยูงแดง โซนพวกนี้ก็จะเป็น ฟอกอากาศหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราสนใจ ต้นไม้ฟอกอากาศ อะไรนะที่ดังๆตอนเนี้ย มอนสเตล่า มอนสเตล่า ฟอกอากาศเหมือนกัน
นะคะ
หลบฝนก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก
ใช่ค่ะ ฝนตกเต็มเลยฝนตกเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอน ซื้อต้นไม้แล้วก็ฝนตกนะคะเริ่มฝนตก
วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามาหลบฝนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่มาซื้อต้นไม้ก็หลบฝนกันฝนตกอย่างหนักมากเลย เดี๋ยวจะรอฝนหยุดตกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดถูกใจกดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ เราดูว่าคลิปหน้า เจี๊ยบจังจะพาเพื่อนๆไปดู หรือว่าไปทานอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย